เออดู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 
ไฮโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ใน เกมที่มีชื่อว่า Minecraft และวันนี้เราจะไปฆ่าแกะเพื่อเอาขนแกะมาทำ
เดี๋ยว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 อย่าบังคับเลยอย่าบังคับบอสอย่าบังคับ
ตกแล้วเนี่ย
นี่ฮะนี่คือน้องของนะน้องบอสของเรา
แต่ไม่ใช่น้องแท้ๆครับน้องปลอมๆปลอมจริงครับอยู่คนละบ้าน
ได้บอม เอ๊ะ เนี่ยน้องแซงผมเนี่ยกอดผมอยู่
จะเห็นไปแล้วครับคุณไม่ได้เปิดกล้องหน้ากล้องครับ
เปิดไม่ได้ฮะเปิดไม่เป็นนะ
มาช่วยขุด
เออบอสตัดไม้ต้นนี้เลยเอมี่ตัดไม้ต้องต้นอื่น
ใช้แรงงาน นี่ครับ
มันอาจจะแหลกๆหน่อยนะมันไม่แหลกเลยดีกว่านะเอ้ยจะมา
เพราะ
น้ำตาลนะ
แล้ววันนี้เรามีเป้าหมายคืออะไรครับเราจะไปประตูนรก
เอาชีวิตรอดให้และเอาให้ได้ก่อนนะค่อยไปนรก
และเรา
เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะปรับโหมดเป็น normal แล้วนะ
พี่คะ
ครับ
จะไปกินน้ำ
คิดดิ ชิ
แม่งข้าวหมูเลยไหม
easy เอาเป็น easy เอ้ยหมูจะฆ่าเลยดีกว่า หมูจะฆ่าตอนไหนก็ได้
แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เราต้องมีบ้านครับ
จะอยู่บ้านเดียวกันหรือจะอยู่บ้านด้วยกันนะ
แต่เราจะไม่ บ้านด้วยกันดีกว่าครับเพราะว่าผมสร้างบ้านโคตรกาก
ได้เลยฮะ
บอกเลยบ้านแม่งมีหนึ่งชั้นเว้ย
งั้นเดี๋ยวพี่สร้างบ้านให้
เดี๋ยวผมก็จะทำไม้มาเยอะๆ
เดี๋ยว EP นี้เรา จะสร้างบ้านแบบเล็กๆก่อน
งั้นเรามาเอาคำท้าจากท่านผู้ชมกันดีกว่าว่าท่านผู้ชมอยากให้พวกเราทำอะไรในไหมครับตอนนี้
EP 2 อันนี้
ไม่ใช่
EP แรก
นั่นแหละ EP 1
EP 2 อยากให้เราทำอะไรนะก็คอมเมนต์บอกได้
ใช่แล้วแล้วเกิดคุณคอมเมนต์เราก็จะทำตามที่คุณและเรามีเป้าหมายคืออะไรแบงค์ เรามีเป้าหมายคืออะไรที่เรามาเล่นมาครั้งนี้เรามีเป้าหมายอะไร
เรามีเป้าหมายก็คือ
เอาชีวิตรอดให้ได้อย่างน้อย42วัน
เรา
หรือเป็น42 EP 42นั่นเอง
โหดไป
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสัก EP 10ค่อยเปิดเป็นโหมดไอ้นั่นปันอะไรอะกลาง
หมดหาเลย
ฮะเหรอโอเค
หาเลย หาเลย แต่ว่าเราต้องมีอาหารให้เยอะๆกันนะ
ใช่แล้ว
เราจะสร้างบ้านดินหรือจะสร้างบ้านไม้หรือจะสร้างบ้านไดมอนด์นะ
อ่ะ
บ้านไดมอนด์
เดี๋ยวบ้านไดมอนด์เหรอ
<laughs>
คุณคิดว่าต้นไม้มันเป็นไดมอนด์เหรอ
จะ
นะคุณไปอยู่กับเคนเคซี่เลยต้นไม้ไดมอนด์
สวัสดีแกะแกะสวัสดีว่าไงวิไม่เกี่ยวตีมันมันใส่
เอ้ยแบงค์นะบอกว่าอยากฆ่า
ไม่ได้ฆ่ามันแค่ตีมัน
แบงค์เห็นเขาเปล่า
เห็นเนี่ย นี่คือน้องบอสของเรานะแต่ผมตั้งชื่อว่า
แต่เราตั้งชื่อแมปว่าอะไรแบงค์ซ่าซ่าปักบริบูรณ์ <laughs> ตอนเล่นไม่ได้ตั้งชื่อนั้นหรอกวิ่ง วิ่งเล่นได้แต่เราจะไป
วีแต่ระวังอาหารหมดนะระวังอาหารหมด
เอ้ยครับ อ้าวไหนแบงค์อ้าวแบงค์ปรับเป็นโหมด easy อาหารก็จะไม่ลดไง
พี่ไม่ได้ปรับเป็นโหมด easy
ปรับเป็น
พี่ปรับโหมดเป็น easy
นั่นแหละเลือดอาหารก็จะไม่ลด
รถ
ฮะ แบงค์เดี๋ยวเขาคาไม้เลยนะแบงค์
แต่รถช้า
เขาแปรรูปไม้เลยนะ
ไปเลยไปเลย ตกน้ำ
หมดเลยนะ หมดเลยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาหมดแล้วนี่หว่า
ช่วยด้วย
โอ้ยได้ตั้งหก
ช่วยด้วย
ได้เดี๋ยว
ขุดบล็อกให้ดีขุดให้ที
ขุดบล็อกตรงนี้ให้
thank you
แบงค์เราคิดว่า
ตก อะอะไร
เรามาอุดตรงนี้ก่อนดีไหม
อุดเร็วเลย
อุดเลยเหรอนั้นเขาใช้ไม้อุดเลยนะตั้งอุดเป็นตีเอา
ไม่ต้องไม่ต้อง ชิ้นนี้ได้พี่มีดิน
โอเค
อุดได้
โอเคตัดต้นไม้ต่อ
บอส
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไม้มาให้หมดเดี๋ยวพี่จะสั่งมาไหน
แบงค์ โอเคเอาไม้ไปให้หมดเลยทั้งหมดนั่นก็คือ2 ปึก
เดี๋ยวห่มผ้าก่อนหนาวสองปึกเลยเหรอ
นะเราเล่นปึกเดียว
สองปึกเลยเหรอ
นั่นแหละครับโต๊ะครับโต๊ะคิโบด้วยแล้วก็ครับขวานที่เขาจะตัดไม้ให้ป่าที่นี่ไม่มีแม้แต่ซากไม้
ใจเย็น
แม้แต่เศษไม้
เฮ้ย
มันมีเศษด้วยเหรอ
มีเศษอะเศษนี่
แบงค์ดูก่อนนะแบงค์ดู
อะไร
สดชื่น เมายาแป๊บ
นี่3 4 5 6
สดชื่น
1 2
เยี่ยมมากเลย แบงค์เราสร้างครับ
บอสเราคือคนบ้า
ไม่ใช่ ผมแค่อยากเล่นมุกไม่ได้เหรอฮะเดี๋ยวตีซะเลย
ใจเย็น
คุณมีคำเดียวพูดเหรอคำว่าใจ
ใจเย็น
เฮ้ยโห แบงค์เห็นในมือเขาไหม
เห็น บอส
มันคือแอปเปิ้ล
พี่รักบอส
แอปเปิ้ล
พี่รักบอส
ไอ้ <laughs> ฟังสอง แบงค์เห็นในมือเขาไหมนั่นคือแอปเปิ้ล
ไหน
นี่ไงแอปเปิ้ล
โอเคนะท่านผู้ชมฮะเรารอคุณบอสตัดไม้อะเดี๋ยว
ดูดีๆ
พี่คากราฟิกเคเบิลให้
โอเค
คนอื่นจะบอกว่าบอสของเราเป็นคนบ้าแล้วนะฮะ
ไม่ใช่บ้านะคะผมแค่อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสนุกใน channel ของพวกเรา ไอ้คิว โอเค
คนอื่นบอก คนอื่นบอกท่านผู้ชมบอกว่าพวกเราเป็นบ้าไปแล้ว
แบงค์อยากกินแอปเปิ้ลนะเดี๋ยวเราเอาไว้ครับแอปเปิ้ลทองถ้าเกิดเราเจอทอง
แล้วเราเจอทองก็ดีดีครับ
เอ้ยเอาขอไม้ด้วยครับขอไม้สัก4 อัน
จัดไปฮะอยู่ในหีบนะฮะ1 2 3 4โอเค
โอเค
บอสฝากไปขุดหินนี่หน่อย
เดี๋ยว
ขุดหาหินนี่หน่อย
ไม้ไม่พอขอบล็
ขอโทษครับ
อกไม้หนึ่งแปรรูปด้วย ขอบล็อกไม้หนึ่งอันนี้
ไปรู้ไปด้วย ติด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 เรียบร้อย
อันเดียวก็พอ
บอสขอได้มันมีถ้ำอยู่ตรงนู้นน่ะมันภูเขาอะ
ไหนวะ
อะไร พาไปได้ข้างนอก เมื่อกี้มีเสียงเด็กออกมานะ
อืม
ไปข้างนอกปา ไปเล่น
เล่นเกมอะไรกันอยู่
ออกไปเล่นแล้ว
เล่นเกมอะไรกันอยู่ มาครับ จบปะ โอเค เดี๋ยวเขาจะไปตัดไม้ภาค 16.1 หรือเรียกสั้นว่าภาคตัวเต็ม เฮ้ยแต่ว่าไปเราขุดไอ้นี่ไปแบงค์เราจะขุดไอ้นี่อะไรนะ ถ้ำใต้บ้านนะ
ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยทำที่หลัง
เออเพราะว่าตอนนี้เรายากจน แบงค์ถ้าเกิด
โคตรยากจนเลยนะ EP แรกเหรอ
EP แรก
เราใช้ชีวิตอย่างบ้าๆนะ
บ้าๆบอๆและมีรอยยิ้มให้ทุกคนได้ยิ้ม เฮ้ย EP เราจะไม่มีมุกเล่นเลยเหรอ
มีถั่วไหม
ฮะ
มีถั่วไหม
เฮ้ยเราต้องการ intro
มีถั่วไหม
และเราต้องการ intro และทำยังไงวะ intro
เออ
ในคอมมันทำได้แต่ในคอมไม่ใช่เหรอแบงค์
intro คืออะไร
intro คือเปิดคลิปมาจะมีเสียงเพลงตื้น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 อย่างเงี้ย
อ๋อ intro น่ะเหรอ
intro เริ่มได้
มี พี่มี
ไหน
เดี๋ยวค่อย สักเปิดคลิป
เพราะว่า เกือบลืมนะครับ EP แรกจะไม่มี intro ภาค3เอ้ย intro 1 intro ภาค1ไม่มีนะฮะ
intro ภาคสาม
นั้นอย่าหวังเลยว่าคุณจะได้ดู intro ล้อเล่น EP 2แล้วก็มีนะ และพรุ่งนี้
แต่แล้วก็มี
เอ้ยแบงค์เดี๋ยวเรา เล่นสักกี่ชั่วโมงดีอุ้ยแบงค์
สัก10 นาที
ปรับเป็นโหมดอะไรเนี่ยดูหาฉันซะด้วย
easy นะ
ว่ะลืมไปแบงค์บอกว่าโหมด easy เลือดก็ลดเอ้ยอาหารก็ลด มา ขออาหารหน่อย
อ้าวมาตัดหน้าจะไปละ
ฉันกินแอปเปิลก็ได้
เฮ้ยไปฆ่าตัวตายเอาไปฆ่าตัวตายเอาไปฆ่าตัวตายเอาเก็บของ
อย่าเลยดีกว่า ฆ่าตัวตายนะเก็บของแบบ
เดี๋ยวพี่ฆ่าให้
อย่าพึ่งของยังไม่หมดตัว แบงค์เอาบล็อกไม้ไป
เด็กดื้อเราต้องตีเราต้องตี
ใช้หนังกระติกตีนะฮะ
หนังกระติก
ใน <laughs> ไม่ใช่ไม้สติ๊ก
ไปไหนแล้ว
<laughs> เราไม่ได้หลบเลย
ไม่ตายวะ
ตายสิ
เรียบร้อยฮะ
โอเคถ้านั่นไง
แบงค์ซ่าซ่า แบงค์ซ่าซ่าทีวีครับ กาบอลเราไปแล้ว เริ่มมืดแล้วครับทำไงเดี๋ยวขุดหลุม2บล็อกนะ
เฮ้ยมันเริ่มมืดแล้วว่ะ
จัดไปฮะ ชิบแป่งแล้วว่ะ บอส อย่าลงอย่าเพิ่ง อ้าวบอสมืดยัง
ไกลแล้ว
ทำไมบอสสว่างทำไมพี่มืดวะ
ฮะ เอ๊ะ What the
บอสเปิดแสงยังไงวะ ทำไมพี่มืดวะ
ไม่รู้หรอกสงสัยข้างล่างมั้งสงสัยเครื่องนี้ดิเฮ้ย
จะมืดแล้วว้าว
มัน
ทำไมบอสเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาไม่มีน้ำยาเขาไม่มีน้ำยาเลยนะดูไม่มีน้ำยาเลย
อ้าว
What the fuck ไหนแบงค์มองขึ้นท้องฟ้าดิ เอ้าทำไมของแบงค์ไม่มีดาวทำไมของเขามีดาวอะ
งงแล้วเริ่มงงแล้ว
หรือว่าแบงค์ไปโหลดอะไร seed แบบอะไรอะเขาเรียกอะไร
ไม่ได้โหลดเลย
seed แบบสามารถมองเห็นตอนคืนในเครื่องเนี้ย
มา
แบงค์
จังได
จังใดก็บรรลุน
ไม่ใช่
<laughs> โอเคครับก่อนแม่เขามีไม้อยู่8บล็อกที่ยังไม่ไป
ใครรู้วิธีปรับพวกนี้นะบอกผมทีนะผมไม่รู้จริงๆนะ
แบงค์เขาเอาไม้ที่แบบยังไม่แปรรูป8บล็อกอะไปแปรรูปเลยนะ
บอสมีหินไหม
บอกแล้วว่าฮะ
มีหินไหม
มึงไปขุดเอาเองนี่ยังไม่มีเลยเขาบอกแล้วเขาเป็นนัก
เดี๋ยวพี่ครับดาบให้
บอกแล้วว่าเขาเป็นนักตัดไม้
ทีละอัน เอาไม้ไป
โอเคเดี๋ยวเขาขอ
เอาดาบไม้ไป
ครับนี่ เสียงแบบ
เดี๋ยวพี่เป็นคนหินให้
เสียงโคตรแสบหู
อ๋อซอมบี้
อะไรนะ
ซอมบี้
มาเดี๋ยวเขาจัดการเองเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรนะยาม เฝ้าประตู
โอเคนะเอาชีวิตรอดในกลางคืนนะชิบเป่งแล้วฮะ
มาเลยเอ้ย skeleton เอ้ยหลบสิครับหลบก็แต่ริบบิ้นเลยครับ
อยู่ไหนฮะ
นี่เผชิญต่อหน้าอู้จะตายแล้วครับ
คุณบอสอยู่ไหนฮะคุณบอสอยู่ไหนฮะ
เอ้าเอ้ยไอ้ควาย skeleton ไม่ยิงเพื่อน เอานั่นไงว่าแล้วไอ้แมงมุมแม่งต้องทะเลาะกับ skeleton แน่
ยิงแล้วนะเอา
เอาไอ้เหี้ยเลย
เอื้อ
แม่งเป็นตัวร้อยมา
เอื้อ
โอเคเฮ้ยเขาขอของที่เขาตกเป็นคนฆ่านะ
เรียบร้อยแล้ว
ขอของมาเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปตกปลากัน
ปูแม่งของเต็มตัวเลย
เอ้ย สงสัย
เฮ้ยเดี๋ยว
แถวนี้มีหมู่บ้านNPC
เออว่ะ
แกะหลบไป
ทำไมได้แต่เลเวลวะ
ดีแล้ว ดีอะไรล่ะ
โอเคอู้ซอมบี้เกิดต่อหน้า
แมงมุมขย่มหลังคาแมวกินปลา
อุ้ย เฮ้ยแบงค์
อะไร
มีซอมบี้ villager เกิดต่อหน้าเขาเลยอะ
อาจจะ
โอเค creeper อย่าเสือกครับ
อย่าเลยอย่าใน creeper
อย่าเผือกกับมันเลยครับ
เดี๋ยวพี่จัดการมันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาล่อ skeleton ให้มันยิงมันดีกว่า
creeper
ถอยสิครับ
นี่
หนีสิครับเต่าด้วยเต่าด้วย
เย้
เอ้ยแบงค์โอ้โหสาวของข้าแบงค์ตัวลอยน่ะนั่นไงแบงค์ไม่ต้อง
เอามันตีกันแล้วเอามันตีกันแล้วมันตีกันแล้ว
สน แม่ตีกันเองอ่ะไปช่วยตี
มันตีกันแล้ว
ช่วยตีอ่ะช่วยตีโอ้โห
ช่วย โอ้ อะไรวะ
โอ้โหโอ้โห creeper
เกิดอะไรขึ้น
creeper แม่งมา
เกิดอะไรขึ้น
creeper แม่งมาเผือกก็เลยเผือกไป
พี่จะตายแล้ว
ตายแล้วด้วยซ้ำเอายัง โอ้ creeper แม่งมาเผือก creeper แม่งเผือกว่ะเฮ้ยขอเนื้อดิโอ้ย
พี่จะตายแล้ว
creeper แม่งมาเผือก
พี่จะตายแล้ว
เฮ้ยทำไมบล็อกแม่งดูแปลกๆวะไหนคุณหน่อยดิ อ้าว
บอสอุด เก็บดินมา
อ่ะ โอเคเขาจะเก็บดิน
พี่จะตายแล้ว
โอ้ยแบงค์เหลือเลือดกี่หลอด
สอง
เขาก็เหลือสอง
ต่อบล็อกขึ้นมา
มาแล้วโอ้โหและอาหารมันไม่มีเลยอ่ะ
ไงหรือว่าเราจะฆ่าตัวตายกัน
อย่าฆ่าเลยแบงค์ฆ่าตัวตายเป็นสิ่งไม่ดีตายไปไปเกิดเป็นนรกเป็นเปรตเป็นชะนี
เฮ้ย
<laughs> อ้าวหมดแล้ววะ
อันนี้มันทำไมครับ
อ้าว